ไปแล้วบัตรละ 100 ให้ไปรับอยู่กองอำนวยการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอการรายการแหน่จักหน่อยนะครับ ก่อนม่วนซื่น พอดีทั้งวัดเฮานะครับ ทั้งชุมชนเฮามีการจับสลากรางวัลนะครับ สามรางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 มื้อนี้ ทองคำหนัก 50 ตังค์ เบิ่งอยู่ใต้เสื้อนะ รางวัลที่ 2 แหวน 1 สลึง รางวัลที่ 3 พัดลม 11 โตนะครับ วันนี้รับเกียรตินะครับ ได้รับเกียรติจากคุณแอมนะครับ ที่ได้จับสลากรางวัลที่ 3 เป็นพัดลม 11 โตนะครับ ถ้าจับได้หมายเลขที่พี่น้องได้ซื้อบัตรทองไปแล้วบัตรละ 100 ให้ไปรับอยู่กองอำนวยการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 1 เดี๋ยวให้น้องแอมเพิ่นร้องเพลงแล้วนะครับ ที่จับรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 1 นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ อ่ะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ รางวัลที่ 3 นะครับ พัดลม 11 โต เดี๋ยวถ่ายรูปกันได้ มา นะครับ ผมอ่านรายชื่อนะครับ บัตรพี่น้องนะครับ ที่ซื้อไปมันสิมีหมายเลขอยู่หัวขวดนะครับ ถ้าได้แล้วนะครับ มื้อนี้บ่มารับ มื้ออื่นมื้อฮือจั่งมารับก็ได้นะครับ อาจจะบ่ได้เอาบัตรมาเนาะ บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าเมือบ้านแล้วเอาบัตรขึ้นมาเบิ่งนะครับ ตามตัวเลขตัวนี้มารับได้อยู่วัดนะครับ นะครับ รางวัลที่ 3 ครับ พัดลม 11 โตนะครับ จับเลยครับ ครั้งเดียวนะครับ 11 ตัว 11 ตัวแล้วครับ จับมาโลด <laughs> มีกรรไกรบัด เอาทางออก ทางออก อ่ะ นะครับ ทางออก ซอยกันทางมา เอาไม่ผมจะอ่านให้ ที่ซื้อบัตรทองไปนะครับ เอาบัตรขึ้นมาเบิ่งหมายเลขนะครับ รางวัลที่ 3 พัดลม 11 โตนะครับ ทำเวลาเนี่ยจักหน่อย เอามา